จริงไหมจริงนะครับถ้ารักกันจริงงั้นมาดูให้หน่อยครั้งหนึ่งนะครับ ถูกกฎหมายไหมนะครับอ๋อนี้ข้อกังวลจบยังเนี่ย บางคนบอกเคยถูกโกงมาก่อนนะครับถูกโกงไปชวนคนถูกโกง ไปชวนคนถูกโกง ไปเจอคนที่ ไม่ถูกโกงแล้วอยากทำธุรกิจนี้เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ท่านถูกโกงเท่าไหร่ท่านเอาคืนจาก OG ดิ เอาคืนจาก OG ใครบอกกับผมว่าเป็นหนี้มาบอกเหมาะมากน้อง เป็นหนี้ต้องมาที่นี่ไหม มาที่นี่เลยอยากได้สัปดาห์ละเท่าไหร่ล่ะจัดมา เดี๋ยวพี่ทำให้แต่ต้องเชื่อพี่นะ โอเคไหมครับ โอเคนะครับ จบแล้วนะ ข้อกังวลจบแล้วนะครับเยอะมากเอาข้อสงสัยบ้างนะครับ ข้อสงสัยนะครับ บริษัทดีจริงไหมเคยเจอไหมครับ บริษัทอะไรไม่รู้จักเลยนะครับให้เขาไป search ใน Google เลยครับพิมพ์ว่า Organo Gold พิมพ์ว่านักเครือข่ายที่มีรายได้มากที่สุดในโลกนี้เจอไหมครับ เจอครับบอกว่าทุกที่ดีหมดแนะนำนะครับด้วยความเคารพเลยนะครับ เวลาคุยกับคนต่างค่าย อย่าไปบัฟเขา อย่าไปบอกว่าบริษัทมึงไม่ดีหรอก upline มึงอะโกง upline มึงมันเลว เหมือนไปด่าพ่อแม่เขา เหมือนไปด่าบ้านเขา สุดท้ายมันถูกต้องก็จริงครับแต่ไม่ถูกใจคนไม่ทำทำให้เขาถูกใจดีกว่าคุยแบบเป็นเพื่อนน่ะเหมือนเพื่อนร่วมธุรกิจเดียวกันเหมือนวิศวกรบริษัทได้ไหมครับ ได้เวลาผมเคยเจอคนทำต่างค่ายมาก่อนนะผมจับมือเลยอะ จับมือเลยครับโหสุดยอดเลยน้อง ทำธุรกิจนี้เหมือนกันเลยอะเหมือนเป็นเพื่อนร่วมธุรกิจเดียวกันอะถ้าเราเขารู้สึกดีไหมดีครับ ต่อให้เขาไม่ทำกับเราวันนี้เขาก็ทำกับเราวันหน้า ไม่เราเป็น downline เขาเขาก็เป็น downline เราได้แหละจริงไหมครับ รอ3 เดือนได้ไหม ถ้า3 เดือนน้องไม่ work น้องมาหาพี่ ถ้า3 เดือนพี่ไม่ work เดี๋ยวพี่ไปหาน้อง ได้ไหม ได้พอผ่านไป3 วันปุ๊บชวนใหม่ <laughs> นะครับชวนเรื่อยๆได้อัปเดตเรื่อยๆได้นะครับบริษัทดีไหมนะครับทุกที่ดีหมดเลยครับพี่แต่ที่นี่ง่าย พูดคำว่าง่ายได้ไหมครับ พูดพร้อมกันได้ไหมครับ ง่าย OG ดีไหมครับ ง่ายไหมครับ ดีไหมครับง่ายไหมครับดีไหมครับ ง่ายไหมครับ ท่านพูดแค่2 คำนี้แล้วท่านรวยขึ้น2 เท่าเอาไหมครับ เอาผมพูดคำว่าดีคำว่าง่ายโคตรบ่อยเลย พูดบ่อยมากจนทีมงานพูดตามหมดแล้วอะนะครับเจอคนไม่มีเงินมาโอ้โหดีเลยครับพี่เหมาะกับที่นี่มาก เจอคนพูดไม่เก่งมาดีเลยครับพี่เหมาะไหม เหมาะดีหมดทุกอย่างครับเจอคนไม่เคยทำเครือข่ายมาก่อนดีไหม โอ้โหดีมากเลยพี่ที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นเลยครับยิ่งคนใหม่ๆมายิ่งสำเร็จไหม ยิ่งสำเร็จ บอกพี่ทำมา10 บริษัทแล้วดีไหม โหดีครับพี่สุดยอดเลยครับแสดงว่าพี่มีประสบการณ์อยู่แล้วมาที่นี่ของง่ายเลยครับพี่ ดีหมดไหมครับ ทุกอย่างดีหมดนะครับบริษัทดีครับทุกที่ดีหมดแต่ของเราง่ายสินค้าเป็นยังไงนะครับสินค้าทุกที่ดีหมดไหม ดีหมด ทุกวันนี้ผมก็ยังใช้สินค้าของบริษัทเก่าอยู่ถึงเขาจะตัดรหัสผมไปแล้วก็ตามนะครับทุกที่ดีหมดครับแต่สินค้าที่นี่ง่ายไหม ง่าย ท่านว่าสินค้าเยอะๆตอบโจทย์เหรอครับ แอมเวย์สินค้าเป็นพันรายการด้วยความเคารพเลยนะครับเปรียบเสมือนครูบาอาจารย์ของธุรกิจนี้สินค้า 3,000 รายการนะครับยอดขาย 250,000 ล้านสตาร์บัคสินค้ารายการเดียวครับอะไรครับ
กาแฟ
ยอดขาย 300,000 ล้าน ไม่มี distributor ช่วยขายด้วยแต่ยอดเยอะกว่าไหม สินค้าตัวเดียวเลยล่ะดีแล้วครับ ให้ผมกลับไปทำสินค้าเยอะๆผมไม่ทำแล้วไปชวนคนให้ทาครีมให้กินอาหารเสริม ดีนะครับดีแต่ยากไหม
ยาก
100 คนจะมีแค่10 คนที่ดูแลตัวเอง แต่ไปชวนคนดื่มกาแฟครับ100 คน90 คนดื่มกาแฟ ทั้งที่รู้ว่ากินแล้วไม่ดีกินไหม กิน เปลี่ยนคนเขากินอยู่แล้วเราแค่ให้เขาเปลี่ยนยี่ห้อแค่นั้นเองนะครับแต่ของเรากินแล้วดีไหมครับ ดีดียังไงอ่ะเห็ดหลินจือครับ ด้วยความเคารพเลยนะครับสมุนไพรบนโลกนี้มี 3,000 กว่ารายการเยอะมากแต่เห็ดหลินจือคือราชา คืออะไรครับ ราชาครองแชมป์มาแล้ว 4,000 ปีท่านว่าเห็ดหลินจือสุดยอดไหม ล่าสุดผมเห็นบริษัทเก่าผมโพสต์ใหญ่เลยครับน้ำมากิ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  ค่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเยอะมากค่าตึ๊ดเยอะมาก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 กินกันเร็วกินกันเร็วกินกันเร็วอยากจะซื้อมากินมากเลยแต่ซื้ออยู่แล้วนะครับปรากฏไป search ดูเห็ดหลินจือโอ้โหค่าเยอะกว่าค่า ORAP ใช่ไหมครับ เยอะกว่ามากิอีกอะ กิน OG ดีไหมครับ ดีนะครับเพราะฉะนั้นสินค้าเราสุดยอดอยู่แล้วครับ เห็ดหลินจือมันมีหลายเกรดครับ แต่ดีที่สุดต้องเป็นเห็ดหลินจือแดง และของเราเป็นเห็ดหลินจือแดงออร์แกนิกแท้ 100% ครับ ท่านไปดูคลิป OG Story ได้นะครับเขาปลูกกันเป็นต้นๆเลยครับบนภูเขาอะ ผมเห็นแล้วผมอึ้งอะบริษัทอื่นเขาปลูกในกระดาษห่อฟอยล์เขาไม่รู้นะถุงพลาสติกเปล่าไม่รู้นะครับของเราปลูกเป็นต้นๆเลยสวยมากนะครับเห็นแล้วอยากกลับไปกินสัก10 เม็ด ดีไหมดีนะครับ สินค้าน้อยไปน้อยไปนี่ดีไหมดีนะครับแหมจะเอาของยากเหรอนะครับสินค้า แพงไปไหมเคยเจอไหมครับ กาแฟคนรวยครับพี่ ต้องคนมีตังค์เท่านั้นที่จะได้กินจบไหม จบเลยครับ จบเลยคุยแค่นี้ สินค้าแพงไปไหม ไม่แพงหรอกครับพี่พี่กินฟรีได้เอาไหมครับ
เจอลูกค้าบัฟ
ครับพี่กินแล้วได้ตังค์เอาไหมครับ
ลูกค้าบัฟเขาบอกว่า
ครับ
แพงกว่านี้
ครับผม
แล้วบอกว่ากล่องสูงสุดของเรา1,055
ครับ
กินกล่องละ 2,000
โอ้โหยิ่งดีไหม ยิ่งดีนะครับบางคนบอกสินค้าถูกเกินไปพี่จัดไป5 โหล ได้ไหม ได้นะครับ downline ผมโทรไปขายเจ้าของรีสอร์ทบอกพี่ผมขายกาแฟอยู่กาแฟอะไรอ่ะก็กาแฟอ่ะพี่ ก็กาแฟอ่ะพี่เขาบอกดีไหมดีสิพี่เขาบอกขายยังไงอ่ะอ๋อมี3แพ็คพี่ bronze silver gold เอาโกมา2โก เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นผมบอกราคาพี่ก่อนนะ โกละ 37,000สุดท้ายเอามาโกหนึ่งนะครับแฟนน้องแพนปิดโกไปเมื่อ2 วันที่แล้วปรบมือด้วยครับผม พูดแค่นี้เองอ่ะนะครับยิ่งท่านไปคุยเยอะๆโอ้โหสรรพคุณเห็ดหลินจือนะมันอย่างนี้อย่างนั้นมันปลูกมาแล้วเท่านี้เท่านั้นเท่านั้น ผมอ่ะไม่เคยพูดเรื่องสรรพคุณเห็ดหลินจือเลยครับด้วยความเคารพ เพราะว่า OG ปีแรกไม่โตเลยนะ เพราะทุกคนไปพูดแต่สรรพคุณสินค้าครับท่านจะเจอคำถามเพียบเลยว่าคนป่วยกินได้ไหมเป็นตับเป็นไตนะครับเบาหวานนู่นนี่นั่นกินได้ไหม
กินได้
ถึงตอนนั้นเนี่ยท่านจะเสียเวลามานั่งตอบคำถามครับท่านบอกแค่ว่ากาแฟมันอะอร่อย ผู้ชายกินผู้หญิงชอบ ผู้หญิงกินผู้ชายชอบแค่นี้ง่ายไหม ง่ายนะครับกินแล้วได้ตังค์แค่นั้นเองนะครับสินค้านะครับพอแล้วสินค้าโอเคไหมครับ
โอเค
ผ่านผมกล้าพูดเลยว่าบริษัทนี้สินค้าสุดยอดของสุดยอดแล้วอะ ผม คือครูบาอาจารย์ธุรกิจเนี้ยเขาดูแผนปุ๊บนะเขาบอกผ่านเขาดูสินค้าบอกว่าโคตรผ่าน คิดได้ยังไงเอากาแฟมาขายโหฉลาดไหม โคตรฉลาดครับท่านลงไปขายตีแม่เหล็กไฟฟ้าดิ ชุดชั้นในกระชับทรวงอกตัวละ 60,000 นะ ทำไมยากไหมถุงเท้าคู่ละ 3,000 ใส่แล้วสบายถึงลิ้นปี่ เครื่องเขย่าขาราคาเขย่าขวัญ ซื้ออีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่อ่ะนานไหม นานแต่กาแฟกินปุ๊บไปทีกินใหม่ได้ไหม ได้ มันคือสินค้าที่ซื้อแล้วหมดไปครับมันคือสินค้าจำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นบริษัทผ่านครับสินค้าผ่านนะครับ แผนการตลาดโหสุดๆของสุดๆแล้วครับผมทำยอดที่บริษัทเก่าเดือนละเป็นล้าน เดือนละเป็นล้านบาทได้ตังค์ 60,000 70,000 ผมทำยอดที่นะครับเดือนที่2ทำยอด 500,000 ขึ้น Sapphire ได้มาเกือบ100,000สุดยอดไหม ผมให้ OG ดังๆหน่อยครับผม แล้วทำไมเขาจ่ายให้เราได้เยอะด้วยไหมครับ เพราะสินค้ามันแค่กาแฟผสมเห็ดหลินจือ มันคือสินค้าอมตะที่ไม่ต้องมีนวัตกรรม สินค้าแอมเวย์ดีไหมครับ
ดี
ดีมากขึ้นหิ้งเลย Nu Skin ดีไหมครับ
ดี
ไว้หิ้งอีกชั้นหนึ่งเลย ยูนิลิเวอร์ดีไหม
ดี
ดีแต่กูไม่ใช้แล้วเว้ย ไม่ให้ตังค์กูไม่ใช้แล้ว ยูนิซิตี้ดีไหม ทุกที่ดีหมดครับ ดีหมดเลยครับ แต่เพราะสินค้าเขาดีเขามีนวัตกรรมไง รายได้ส่วนหนึ่งกำไรส่วนหนึ่งเขาเลยต้องไปคิดค้นอะไรใหม่ๆ แต่กาแฟคนดื่มมา500 ปีแล้ว อีก500 ปีคนดื่มไหม
ดื่ม
ดื่มครับ มันคือสินค้าอมตะ แล้วด้วยความเคารพเลยนะครับ มาทำที่เนี่ยได้ตังค์แล้วไปซื้อแอมเวย์ใช้ได้ไหม
ได้
ได้ไม่ห้าม ท่านจะไปซื้อของยูนิซิตี้มากินก็ได้ครับ ผมก็ใช้เครื่องสำอางของบริษัทเก่าได้มากกว่าเดิมอีก เพราะมีตังค์ เจ๋งไหม
เจ๋ง
เจ๋งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแผนเป็นยังไงนะครับ ท่านไม่ต้องไปคุยเรื่องแผนเยอะพูดจริงๆนะ ต่อให้ท่านคุยวันแรกไปชั่วโมงหนึ่งเขาก็ไม่เข้าใจหรอก เพราะท่านเองอาจจะไม่เข้าใจแผนจริงๆก็ได้ ท่านอาจจะดูภายนอกว่าแผนนี้เป็นแผนแบบ binary สองขานะ แต่จริงๆมันมากกว่านั้นนะครับ ที่เนี่ยมันล้ำลึกแต่ไม่ลึกลับ แผนของที่นี่มันเร็วตอนต้นครับ เพราะมี binary ซ้ายจับขวาซ้ายจับขวา มันเร็วตอนต้นครับ แต่ถ้าเกิดท่านจะขึ้นตำแหน่งสูงๆได้ ท่านจะมั่นคงได้ ท่านต้องมี uni level เข้าไปด้วย ทำลึก ทำองค์กรให้ลึกนี่คือองค์กรลูกตรงท่านนะ ไม่ใช่องค์กรที่ upline โยนให้ ผมอะ ไม่เคยรอให้ upline โยนคนให้เลยสักคนเดียวอะ ผมบอกไว้เลยนะว่าใครเป็นขาอ่อนนะบุญแล้วบุญมาก น้องเขาโอ๊ต ที่เป็น MC เมื่อกี้นะ หล่อไหม
หล่อ
upline ไม่เคยโยนคนให้ ไอโอ๊ตบอกกูเศร้าเลย แต่ยิ่งคนไม่โยนให้ยิ่งโตครับ ยิ่งแข็งไหม
แข็ง
แข็งโป๊กอะทำด้วยตัวเองอะ ทำซ้ายเองขวาเองซ้ายเองขวาเองสุดยอดไหม
สุดยอด
สุดยอดนะครับ และคนไหนถ้าผมโยนให้นะ ถ้าผม placement ให้นะ ผมจะไม่ค่อยดูแลครับ พูดตรงๆ เพราะผมถือว่าผมโยนคนให้แล้ว แต่คนไหนที่ผมไม่ได้โยนคนให้นะ ผมจะดูแลเป็นอย่างดีเลยครับ และถ้า downline คนไหนนะมาขอผมว่าช่วยโยนคนให้หน่อยได้ไหม รอวันตายครับ กล้าพูดเลยว่ารอวันตาย ไม่มีทางสำเร็จธุรกิจนี้เลย concept จะเป็นแบบทั้งองค์กรเสียไหม
เสีย
เสีย ท่านลืมไปเลยครับ ว่า คือเวลาบอกคนอื่นนะ เวลาชวนคนอื่นท่านบอกว่ามันเป็น binary รวมกับ uni level เอาเป็นว่าเร็วตอนต้นมั่นคงตอนปลายจบ โอเคไหมครับ แต่เวลาท่านสื่อสารกับทีมงานท่านกับคนที่เขาทำแล้วอ่ะอย่าไปคิดว่ามันเป็นองค์กรสองขาครับ ให้ท่านจินตนาการเสมอว่าท่านมีขาเนี่ยตามที่ท่านสปอนเซอร์ตรง ยิ่งเปิดเยอะยิ่งดีไหมครับ ยิ่งดี ท่านยิ่งชวนคนเยอะๆท่านยิ่งดีครับ ท่านจะรอแบบเจอชวนแค่2คนแล้วแจ็คพอตเลย เป็นไปได้ไหม
เป็นไปไม่ได้
ได้นะแต่มันยากนะครับ มันมีค่าเฉลี่ยอยู่ชวนคนให้ได้ค่าเฉลี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นแผนเราสุดยอดไหม
สุดยอด
ล่าสุดเนี่ยนะครับจัดอันดับโลกนะ เรื่องของแผนการตลาด เราเป็นอันดับ2ของโลกนะครับ ไม่ปรบมือให้หน่อยนะครับ timing ดีไหมครับ
ดีสุด
timing โคตรดีดีฝุดๆนะครับ เปิดมา5ปีครับ เปิดทั่วโลกมา5ปี แต่มีไปแล้ว36ประเทศนะ แอมเวย์เปิดมา5ปีแรกนะครับ5ปีแรกแอมเวย์มีแค่8ประเทศเองนะ แต่ OG มี30กว่าประเทศสุดยอดไหมครับ สุดยอด เราคือบริษัทที่เจ๋งสุดๆแล้วนะครับ ยอดขายแอมเวย์ทั่วโลกนะ 200,000 กว่าล้านบาท เฉพาะในไทย 16,000 ล้าน เยอะไหมครับ
เยอะ
เยอะกว่า OG ทั้งโลก OG ทั้งโลกแค่ยอด 12,000 ล้านเองนะ แต่ท่านดูสิ คนแอมเวย์ประเทศไทย 16,000 ล้าน มีหลักล้านกี่คน 5 คน 6 คนให้เต็มที่10 คน ไม่ใช่เขาไม่ดีนะ แต่แผนเขาเป็นแผนแบบเก่าแล้วครับ จ่ายรายได้น้อย แต่แผนที่เนี่ยนะครับทั้งโลกยอดแค่ 12,000 ล้าน แต่มีคนขึ้น diamond ไป300 คนนะ หลักล้าน300 คนนั่นว่าเยอะไหม
เยอะ
โคตรเยอะครับ ตอนนี้ยอด Organo Gold ที่ประเทศไทยปีที่แล้วประมาณ200 ล้านใช่ไหมครับพี่คนนี้แค่200 ล้านนะครับ แค่200 ล้าน ถ้าปีนี้ 2,000 ล้าน 20,000 ล้าน ท่านว่ารวยไหม
รวย
ในห้องนี้หลักล้านทุกคนผมเป็นกับเศรษฐีหลักล้านทุกคนด้วยครับผม timing ดีไหมครับ
ดี
พูดตรงๆนะตอนนี้ใครไม่ทำผมไม่เสียเวลามานั่งตอบหรอกผมปล่อยผ่านเลย ใครยังคิดเยอะนะครับพูดแล้วไม่เชื่อผมไม่เป็นไรครับพี่โอ้สุดยอดครับพี่สุดยอดครับพี่แต่ไม่ดูครับ ถ้าผมเลิกจี้เลิกตามใครเมื่อไหร่นะหายยังนะ ถ้าใครพูดอะไรมาแล้วผมบอกโอ้ดีครับดีดี แปลว่าผมปล่อยแล้วนะผมเน็กเลยเพราะผมรู้ว่าจะเสียเวลา ธุรกิจเนี้ยท่านต้องแข่งกับความเร็วครับทำกับคนที่เอากับท่าน ทำกับคนที่ตั้งใจกับท่าน เด็กๆแต่ตั้งใจเอาไหม เอา ผู้ใหญ่แก่แล้วแต่ตั้งใจเอาไหม เอาคนที่ปัญหาน้อยๆครับนะครับปัญหาเยอะเก็บไว้ก่อนนะครับ แต่ดูปัญหาเยอะไหมเนี่ย โคตรเยอะเลยนะครับเพราะ timing นี้ดีที่สุดแล้วครับรอใครไม่ได้ท่านต้องรีบทำนะครับ ระบบดีไหมครับ
ดี
บางบริษัทเขาบอกว่าระบบดีที่สุดในโลกไม่เถียงครับแต่ของเราระบบง่ายที่สุดในโลก ผมอยู่บริษัทเก่านะครับผมคุยนะครับคุยการ์ดแผ่นเดียวอ่ะคุย5คำถาม คุยประมาณ7 นาทีปิดสมัครได้กูเทพมากสุดยอด มาอยู่ที่นี่เจอ4คำถามกูย้ายเลย ง่ายไหม
ง่าย
โคตรง่ายเลยครับง่ายจริงๆครับท่านคุยสั้นๆนิดเดียวอะคนสนใจเลยถ้าพูดเยอะคนไม่ทำระบบที่อื่นอาจจะมี8 step 10 step ที่นี่มีแค่
สี่ step
4 step 4 step เท่านั้นเองนะครับถ้าท่านเข้าใจ4 step จริงๆอย่างลึกซึ้งนะ ท่านจะรู้เลยว่าโหโฮตันบัคฉลาดสุดๆสุดๆของความฉลาดแล้วอะกว่าผมจะเรียนรู้วิชาเครือข่ายนะครับผมใช้เวลามา4 ปีอะแต่โฮตันบัคเอามาขมวดเหลือแค่4 step อะ สุดยอดนะครับผมให้โฮตันบัคเอานางด้วยครับผม แชร์ลูกโซ่หรือเปล่านะครับแนะนำนะครับเวลาที่ท่านเจอคำถามอะไรแล้วท่านตอบไม่ได้นะ ให้ถามเขากลับไป แล้วแชร์ลูกโซ่ของพี่คืออะไรครับ ท่านว่าเขาตอบได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ กินส้มตำอร่อยบอกต่อเพื่อนเป็นแชร์ไหมครับ เป็นไหม
เป็น
ไม่เป็น แชร์ลูกโซ่คือการระดมเงินทุนไปทำธุรกิจอื่นที่ได้ผลตอบแทนแบบเกินจริงจ่ายไม่ได้ แชร์ลูกโซ่คือการ ระดมเงินทุนไปทำธุรกิจอื่นที่ได้ผลตอบแทนแบบเวอร์จ่ายไม่ได้ ท่านได้จดไหม ท่านได้จดไหมที่ผมพูด เชื่อไหมว่าผมตอบแบบนี้ แล้วคนเคลียร์ทุกคน นะครับแต่ว่าอันนี้ท่านจะเอานิ้วกัดเลือดเขียนก็ได้นะครับ memory ก็ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าที่เนี่ยถูกต้องตามกฎหมาย 100% ครับเพราะอะไรเรามีพรบการเล่นแชร์ปี 2534 มีพรบขายตรงและตลาดตรงปี 2545 พูดแค่นี้ท่านว่าเขากล้าถามต่อไหม
ไม่กล้า
ดูพราวทันทีเลยไหม กูมีความรู้นะเว้ยนะครับเขาจะไม่กล้าถามท่านต่อทันทีครับท่านจำให้ได้แค่นี้เองนะครับพรบ การเล่นแชร์ ปี 34 ครับ แล้วก็พรบ ขายตรงปี 45 ผ่านไหม พูดแค่นี้จบเลยไหมครับจบเลยไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ถูกกฎหมายครับตำรวจทำเยอะไหม แทบจะเดินชนกับบริษัทตำรวจทำเพียบเลยสารวัตรเอกสารวัตรแมนสารวัตรเอสโอ้โหเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นถูกต้องตามกฎหมาย 100% พูดแค่นี้เองพูดด้วยความมั่นใจนะครับแล้วก็นะครับพีระมิดไหมนะครับ พีระมิดไหมครับ พีระมิดไหม
พีระมิด ไหน
พีระมิดคือแบบนี้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ บอกไปเลยครับว่าของเราอ่ะเป็นพีระมิด แต่เป็นพีระมิดหงาย ตำแหน่งสูงสุดมีกี่คนก็ได้ไหมครับ มีกี่คนก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องมีแค่คนเดียวแซงได้ทุกคนหงายไหม
หงาย
หงายแต่งานประจำครับหัวหน้ามีกี่คนครับ
คนเดียว
เจ้าของบริษัทมีกี่คนครับ
หนึ่งคน
พีระมิดของจริงเลยท่านเป็นฐานเขารู้หรือเปล่า ไปช่วยทำงานช่วยทำงานให้เขารวยขึ้นรวยขึ้นจริงไหมครับ
จริง
จริง บางคนบอกหนูทำอาชีพพยาบาล พยาบาลดีไหมครับ
ดี
ดีครับช่วยเหลือคนช่วยเหลือคนช่วยเหลือโรงพยาบาลช่วยเหลือทุกอย่างแต่ไม่มีเวลาดูแลครอบครัว ถ้าว่าจริงไหม ท่านขายเวลาให้เขาวันละเท่าไหร่ บางคนบอกทำงานประจำนะครับ ถ้าวันนี้ ผมขอนิ้วก้อยท่านนิ้วหนึ่ง ตัดทิ้งให้ผมหน่อย เอาไปเลยล้านหนึ่ง เอาไหม เอาไหมครับ
ไม่เอา
นิ้วเดียวเองนะไม่ต้องง้อแฟนด้วยเดียว ให้ล้านหนึ่งเอาไหม10 ล้านเอาไหมครับ แต่ท่านคิดดูสิว่าท่านขายเวลาทั้งชีวิตท่านให้กับงานประจำแค่เดือนละ 4-5 หมื่น คิดดูดิ งานประจำทำเมื่อไหร่ก็ทำได้ครับ งานประจำอะปีละมีความ ให้ผมกลับไปทำอีก10 ชาติก็ไม่ทำ ไม่ใช่ไม่ดีนะครับคุณพ่อคุณแม่ผมก็ทำงานประจำครับเลี้ยงดูผมมาจนเติบโตเนี่ยเพราะงานประจำแต่ให้ทำถ้าเลือกได้ทำไหม ท่านว่าอนาคตลูกหลานเราจะทำงานประจำไหมครับ
ไม่
เดี๋ยวนี้คนสู้งานไหม
ไม่
ไม่สู้แล้วนะครับเดี๋ยวนี้คนไม่อยากทำงานประจำแล้วครับอนาคตคนจะทำงานอยู่ที่บ้านครับ คนจะอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองแต่ถ้าว่าธุรกิจทั่วไปทำยากไหม
ยาก
แต่ธุรกิจเครือข่ายจะโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นยิ่งเปิด AEC อ่ะอีกปีกว่าข้างหน้าเนี้ย คนจะยิ่งตกงาน ฟังไม่ผิดนะ downline ผมเป็นเจ้าของธุรกิจ รัฐบาลบอกมาแล้วว่าคุณต้องเตรียมรับคนเวียดนาม100 คน หมายความว่าต้องมีคนไทยตกงาน100 คน เวียดนามขยันไหม คนไทยขี้เกียจไหม
ขี้เกียจ
โคตรของความขี้เกียจเลย ต้องโทษดินบ้านเรามันดีเกินไปครับ คนต่างประเทศเนี่ยบ้านเขาไม่ได้อุดมสมบูรณ์เหมือนเราเขาต้องแข่งขันครับแต่เมืองไทยเราดินมันดีครับขุยมะขามเม็ดหนึ่งลงพื้นทุยขึ้นเป็นต้นไหม โอ้โหขึ้นเป็นต้นแล้วอ่ะหากินอะไรก็ง่ายอ่ะนะครับอาหารก็อร่อยคนมันเลยชิลนะครับ นะ ก็เวียดนามขยันกว่าไทยครับพูดภาษาอังกฤษเก่งกว่าไหม
เก่งกว่า
เก่งกว่าเขาบ้านพูดอังกฤษเก่งไหม
เก่ง
โคตรเก่งอ่ะทั้ง AEC มีประเทศเดียว ใครครับ
ไทย
ไทย แต่ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่เล่น Facebook มากที่สุดในโลกนะ เล่นไลน์เป็นอันดับ2รองจากญี่ปุ่นนะ เป็นไงล่ะเรื่องในสาระขอให้บอก เรื่องชาวบ้านอยากรู้ไหม อยากรู้เมามันคนไทยอ่ะโคตรเหมาะกับธุรกิจเครือข่ายเลยครับ แล้วล่าสุดผมคุยผู้บริหารมาคุณแจ็คนะครับเขาบอกว่าในเอเชียเลยนะ ประเทศไทยเราอ่ะทำเครือข่ายสูงที่สุดใช่ไหมครับ10 ล้านคนนะเยอะไหมครับ
เยอะ
แต่ยอดขายน้อยมากครับถ้าเทียบกับบริษัทอื่นเพราะคนไทยชอบทำเล่นๆ จริงไหม
จริง
เวลาให้ไปเจอคนทำธุรกิจนะครับเขาบอกโอ้พี่ทำมาเยอะแล้วสมัครมาเยอะแล้ว ถามเขากลับไปคำเดียวเลยนะ ด้วยความเคารพนะครับพี่ สำเร็จไหมครับพี่ success ไหมครับพี่ เขาจะตอบว่าอ๋อพี่ทำ เล่นๆพี่แค่ซื้อกินซื้อใช้ตอนแรกยังโชว์พาวโชว์บัตรอยู่เลย10 ใบตอนนี้พี่แค่เล่นๆนะครับจริงๆแล้วคนเขาก็อยากสำเร็จแล้วแหละครับแต่ว่าเขาทำไม่เป็นแค่นั้นเองนะครับก็โชคดีอ่ะโอจีง่ายไหม
ง่าย
ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่นี่สุดยอดแล้วนะครับ ทำเล่นๆขี้เกียจขี้เกียจไปชวนคนขี้เกียจไปเจอคนขยันเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้
ขี้เกียจต้องขี้เกียจให้จริงครับ ท่านขี้เกียจไม่จริงหรอกทำงานประจำเป็น10-20 ปี จริงไหมครับบางคนตื่นเช้าก่อนพระบิณฑบาตอีก ถูกไหมครับ วันไหนที่ผมต้องตื่นเช้าไปส่งแฟนที่ทำงานผมนี่ปวดใจมากเราติดไหม โคตรติดเลยครับ ทุกวันนี้ผมตื่น9 โมง 10 โมงนะครับเข้าบริษัทบ่ายๆนะครับเย็นๆกินข้าวกับน้องๆนะครับแล้วก็กลับบ้านชิลไหม
ชิล
ชิลครับ ธุรกิจงานประจำทำเมื่อไหร่ก็ทำได้นะครับท่านลองลุยกับที่นี่ดิ18 เดือน18 เดือนนะเขาบอกว่า18 เดือนต้องหลักล้านขึ้นไดมอนด์ สมมติทำได้จริงแค่ 10% หลักแสนพอไหมพอใช้ไหมครับ
ไม่พอ
ไม่พอโลภกันเหลือเกินแต่ละคน เอาจริงๆอ่ะได้เดือนละแสนโอเคไหม
โอเค
ยังโอเคเลยนะครับเพราะนั้นพีระมิดไหมครับของเรา พีระมิดอะไรครับ พีระมิดหงายนะครับตอบไปเลยนะครับต่างกับที่อื่นยังไงนะครับก็ทุกที่ดีหมดครับแต่ที่นี่ง่ายต่างกัน5 ข้อ 1 บริษัทเราผลลัพธ์ชัดเจนไหมครับ
ชัดเจน
ชัดเจนเป็นอันดับหนึ่ง 2 สินค้าง่ายไหมครับ ง่ายแค่กาแฟอย่างเดียวนะครับ3แผนดีไหมครับ ดีเร็วตอนต้นมั่นคงตอนปลาย4ครับ timing นี้ดีไหมครับ
ดี
เขาเรียกว่าช่วงกระแสน้ำไหลเชี่ยวหนเดียวไม่มีอีกแล้ว ทีมงานผมฟังผมพูดบ่อยมาก จนก๊อปได้นะครับ timing ดีมากครับเริ่มตอนนี้ท่านเป็นผู้สาประเทศไทยยังไงก็รวย สุดท้ายครับระบบดีไหมครับ
ดี
ง่ายที่สุดในโลกครับแค่4ขั้นตอนพูดแค่นี้จบแล้วอะจบยังอะ จบแล้วนะครับถ้าเขายังทำเครือข่ายอยู่พี่จับมือเลยครับจับมือครับพี่ สุดยอดเลยพี่ พี่ไม่ต้องเลิกนะครับพี่ที่เก่าของพี่ดีอยู่แล้วครับไม่ต้องเลิกครับแต่มาเริ่มที่นี่ ผมเจอคาร์ลอสมันแปลเป็นไทยว่าอย่างเงี้ยนะ แปลว่าอย่างเงี้ยกลับไปนอนคิดเลยอะ พี่ยอดก็พูดแบบผมแบบเนี้ยบอลไม่ต้องเลิกนะทำต่อไปดีละแต่บอลเริ่มที่นี่ ท่านว่าทำไหม
ท
สุดท้ายก็มาครับพอประโยคนี้ประโยคเดียวนะครับ เคยทำแล้วนะครับทำแล้วทำใหม่ได้ไหม
ได้
ได้นะครับเมื่อก่อนหน้าที่คุณสุประชาติจะมาเนี่ยนะครับอันนี้คุยแบบเชิงลึกเลยนะ ก่อนที่คุณสุประชาติจะมาทำที่เนี่ยนะครับมาเป็นผู้บริหารที่นี่ OG เปิดมาก่อนแล้วนะครับเปิดมาปีนึงแล้วตอนนี้ปิดปีกว่าๆด้วย มีคนแห่เข้ามาทำเยอะมากเพราะ OG น่าทำไหม
น่าทำ
น่าทำมากที่ต่างประเทศโตมากอ่ะใครๆรู้ว่าถ้าเกิดมาทำนะรวยแต่พอเขาแห่กันมาทำครับเอาคนเข้ามาสมัครสมัครสมัครต่อๆกันโดยที่ไม่รู้ว่าแผนเป็นยังไงโดยที่ยังไม่รู้รายละเอียดเรื่องระบบอะไรเลยนะครับสุดท้ายหลุดไหม
หลุด
หลุดมีแต่ระดมคนโลภเข้ามามาใครสมัครก่อนได้เปรียบเว้ยต่อ ลงแต่เงิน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 แต่ไม่ทำงานนะท่านว่าได้ตังค์ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้หรอกครับแต่ที่นี่ท่านต้องทำงานครับใครมาหาผมบอกว่าลงเงินอย่างเดียวได้ไหมแล้วไม่ทำให้เลย 40,000 เป็นท่านท่านเอาไหม
ไม่เอา
ผมบอกไม่เอาครับไม่ใช่แชร์ลูกโซ่แค่ลงทุนแล้วได้ตังค์นั่นแชร์ลูกโซ่แต่ถ้าทำที่ต้องทำไหมครับ ทำจริงแค่ปีเดียวและรับเดือนละเป็นล้านเอาไหมครับ
เอา
เอาพี่ไมค์ที่ยอดทำ8 เดือนรับไปเดือนละ1 ล้านนะสุดยอดไหมครับ
สุดยอด
เอาผมให้กับไดมอนด์ทั้งสองด้วยครับผม ไอ้น้ำตาลเยอะนะครับกลับมาเรื่องสินค้าอีกแล้วนะครับน้ำตาลเยอะกินแบ็คได้ไหม ได้นะครับกินแบ็คก็ได้กินคิงก็ได้นะครับ กล่องไม่สวยเลยนะครับ กล่องไม่สวยเลย ทุกวันนี้เวลาผมไปคุยเคสหนึ่งเคสนะครับผมไม่หยิบสินค้าไปสักชิ้นด้วยซ้ำผมคุยกระดาษแผ่นเดียวเอง บางคนผมเฟซผมไลน์เอาไม่เคยเจอหน้าไม่เคยมีสินค้าไม่เคยเห็นกล่องด้วย เปิดแพ็กเกจไปโดยที่ไม่รู้มีสินค้าอะไรอ่ะท่านว่าเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้
เป็นไปได้นะครับขนาดกล่องไม่สวยอ่ะยังยอดขายขนาดนี้เลย ถ้ากล่องสวยอ่ะโตไหม อย่ากล่องสวยเลยพี่แค่นี้ก็ทำไม่ทันแล้วจบไหม จบนะครับขายตรงหรือเปล่านะครับ ถ้าตอบไม่ได้ให้ ถามกลับ
ขายตรง
ถามกลับถ้าถามแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าตอบไม่ได้ให้ถามว่าแชร์ลูกโซ่คืออะไรถ้าถามขายตรงหรือเปล่าขายตรงคืออะไร ถ้าเราเขาตอบได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้หรอก ขายตรงคืออะไรขายตรงมี3แบบครับ ขายตรงชั้นเดียวเขาเรียกว่า Single Level Marketing นะครับก็คือสร้างทีมไม่ได้เป็นนักขายเหมือน A1 เหมือนมิทีนะ ถ้าขายตรงหลายชั้นเขาเรียกว่า MLM ครับ Multi Level Marketing คือ Amway คือ Giftfree นะครับที่เขาสร้างทีมได้ แบบสุดท้ายคือเรียกว่าธุรกิจ Network Marketing ครับ Network คือไม่ต้องเน้นขายแค่ท่านสร้างองค์กรเยอะๆเยอะๆเยอะๆแล้วแต่ละคนแค่รักษายอดซื้อกินซื้อใช้ของเราคือธุรกิจเครือข่ายแบบใหม่ เรียกง่ายๆว่าธุรกิจกาแฟ จบไหม
จบ
คุณแจ็คชาบอกว่าเราคือบริษัทกาแฟที่ดีที่สุดในโลก The Best Coffee Company ไม่ปรบมือให้หน่อยนะครับ ถ้าขี้เกียจตอบแบบผมนะท่านพูดไปคำเดียวอะขายตรงหรือเปล่าดีกว่าเยอะ จบไหม
จบ
เครือข่ายหรือเปล่า
ดีกว่าเยอะ
ดีกว่าเยอะ MLM หรือเปล่า
ดีกว่าเยอะ ดีกว่าเยอะ ดีกว่าเยอะ
ง่ายไหม ง่ายนะครับอิ่มตัวไหมโอ้โห อิ่มตัวไหม อิ่มตัวไหมครับ บางคนบอกกลัวมากเลยจะอิ่มตัวหรือเปล่านะครับเพิ่งเปิดมาได้แค่แป๊บเดียวนะแต่ถามว่าถ้าว่าแอมเวย์อิ่มตัวไหม ไม่ครับ แอมเวย์ไม่มีทางอิ่มตัวผมกล้าพูดเลย อัตราการเกิดของประชากรไทยตอบ3เรื่องนะเรื่องแรกอัตราการเกิดประชากรไทยเยอะไหมครับ
เยอะ
มีนักศึกษาจบใหม่ปีละ6-7 แสนคน จบไหม
จบ
ไม่อิ่มตัวนะครับสองก็คืออะไรก็คือเรื่องของเม็ดคราฟใครรู้จักกฎเม็ดคราฟบ้างครับ ไม่เคยฟังในซีดีแอมเวย์เลยเหรอนะครับกฎเม็ดคราฟคืออะไร ขนาดของตลาดเท่ากับความต้องการของผู้บริโภคยกกำลังสอง ผู้หญิงมีกระเป๋าใบเดียวพอไหมครับ
ไม่พอ
มีรองเท้าคู่เดียวพอไหม
ไม่พอ
ไม่พอยังไงก็ไม่มีทางอิ่มตัวครับ โอเคไหม นะครับแล้วก็อีกอย่างถามว่าเราเป็นต้นสายด้วยอ่ะอิ่มตัวไหมครับ ไม่อิ่มหรอกวันนึงที่คนไทยใช้กันทั่วประเทศแล้วถึงตอนนั้นเราเป็น upline ทั้งภูมิภาคแล้วครับทั้ง AEC แล้วครับเพราะฉะนั้นอิ่มตัวไหมครับ บางคนบอกโอ้โหไม่กล้าลง 37,000 กลัวอิ่มตัว ไปดูสิครับเส้นพระราม 2นะห้างเยอะไหม
เยอะมาก
บิ๊กซีโลตัสเซ็นทรัลมีคาโฟอีกแล้วมีโลตัสอีกแล้ว เขาลงทุนเป็นหมื่นหมื่นล้านเขาไม่เห็นกลัวอิ่มตัวเลยครับเราจะจ่าย600กลัวอิ่มตัว แต่เลยแล้วตอนนี้